ตอนที่1ฟิน ฉันกำลังอยู่ที่หาดเจ้าสำราญ จังหวัดเพชรบุรี วันนี้วันที่ 30 มกราคม 2556 เป็นบ่ายวันพฤหัสที่ไม่ร้อนจนเกินไป เราเลือกวันพฤหัสเพราะต้องการครอบครองเกสต์เฮาส์เล็กๆแห่งนี้ และเราเลือกหาดเจ้าสำราญ เพราะมันคือทะเลใกล้ๆที่จ่ายได้ในราคาไม่แพง กัดฟัน ห่อลิ้น เลือกห้องซีวิว ให้ตายเถอะ ฉันไม่ได้เห็นทะเลสาบมา3 ปีเต็ม ตอนนี้ทะเลอยู่ห่างออกไปราว50 เมตร ทรายไม่ขาวเท่าไหร่ และน้ำไม่ใช่สีมรกตเหมือนทะเลอันดามันอย่างกระบี่ ภูเก็ตหรือตรัง แต่หาดนั้นว่างเปล่า ไม่มีใคร ไม่มีเสียงใด นอกจากเสียงคลื่นและลม ที่กั้นกลางระหว่างห้องพักกับทะเล คือสระว่ายน้ำขนาดเล็ก ซึ่งแน่นอนว่ามันได้ตกเป็นของฉัน1 วันกับ1 คืน สิ่งที่ดีที่สุดของการเป็นนักเขียน คือเราทำงานที่ไหนก็ได้ ในวันใดก็ได้ ระยะเวลายาวนานเท่าไหร่ก็ได้ หรือจะไม่ทำอะไรแล้วหลอกตัวเองไปวันๆว่ากำลังคิดอยู่ ก็ยังได้ เพราะอย่างนี้ นาฬิกาและปฏิทินของเราจึงต่างจากคนอื่น เราไม่จำเป็นต้องรอวันหยุดยาว รอเสาร์อาทิตย์หรือรอปิดเทอม มีเงินเมื่อไหร่เที่ยวได้ทันที นั่นแหละประเด็น การเดินทางไม่มากก็น้อยต้องใช้เงิน นักเขียนมีเวลาเยอะ แต่นักเขียนไทยไม่ค่อยเหลือเงินสำหรับสิ่งฟุ่มเฟือย เก๋ และเพลิน แบบชนชั้นกลาง ขอยกสองมือและยืดอก ฉันเหลือค่ะ ฉันเหลือ เฮ้ย ในที่สุดฉันก็ทำได้ ที่สะใจก็คือ เหลือพอจะสอย นาส แม็ก บ๊อบบี้บราวน์ ลอล่าเมอร์ซิเย่ อย่างมีสติและชาญฉลาด ย้ำว่าอย่างมีสติ หมายถึงมีเท่าที่จำเป็น อยากได้จริงๆ ชิ้นใดมีแล้วไม่มีอีก และฉลาดพอที่จะควานหาแหล่งซื้อราคาถูก ซึ่งต้องทำความเข้าใจเปรียบเทียบราคา และมีความเร็วดังปีศาจ ทั้งหมดนี้คนมีเวลาและมีความหลงใหลเท่านั้น ที่จะบ้าทำ